คุณเคยรู้สึกไหมว่าอดีตยังคงตามคุณอยู่ คืนนี้บ้านเก่าในหมู่บ้านเล็กจะเปิดเผยความลับที่ถูกฝังมานาน มือประหลาดจากอดีตกำลังรอให้คุณได้เห็น และสิ่งที่คุณเห็นอาจทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น ในคืนที่หมอกปกคลุมหมู่บ้านเล็ก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงทำให้เกิดเสียงก้องประหลาด บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางเงามืด หน้าต่างกระจกสั่นเล็กน้อยจากลมที่พัดแรง นิดาเดินไปตามทางเดินคับแคบของบ้าน เท้าของเธอเหยียบพื้นไม้ที่ผุกร่อน ทุกก้าวทำให้เกิดเสียงดังแผ่วเบา กลิ่นความชื้นและฝุ่นเก่าครอบงำจมูกเธอ เธอหยุดอยู่หน้าประตูห้องใต้หลังคา มือเย็นเยียบจับลูกบิด ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงจางจากเดือนลอดผ่านหน้าต่าง ทันใดนั้น เธอเห็นเงาแปลกประหลาดบนผนัง มันเหมือนมือที่ยื่นออกมาจากความมืด มือที่ผิวหนังเหี่ยวย่นและข้อมือหักงออย่างไม่เป็นธรรมชาติ หัวใจของเธอเต้นแรง ลมหายใจเธอติดขัด ทุกเสียงในบ้านดังขึ้นเป็นจังหวะประหลาด เหมือนมีใครอีกคนกำลังเคลื่อนไหวรอบตัวเธอ นิดาก้าวถอยหลัง สายตาจับจ้องไปที่มือประหลาดนั้น มันขยับนิ้วช้าๆ เสียงกระดูกดังแกรกเบาๆ แต่เธอกลับรู้สึกว่าเสียงนั้นดังอยู่ในหัวใจ ทันใดนั้น มือคืบคลานเข้ามาหาเธอ ไม่เพียงแต่เห็นแต่เหมือนสัมผัสถึงความเย็นจัดที่ผ่านเข้ามาในร่าง กลิ่นเหม็นคาวประหลาดลอยเข้ามา ผิวหนังของเธอรู้สึกชา นิดาพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูปิดลงเอง มือที่ผุดขึ้นมาจากเงามืดคืบคลานใกล้เธอมากขึ้น แรงดึงราวกับจับหัวใจของเธอ เสียงลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงก้องในความมืด เธอสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้สึกถึงแรงดึงที่แขนของเธอ มือเย็นเฉียบจับข้อมือเธอแน่น ดวงตาเธอมองไปที่สิ่งที่ไม่อาจอธิบาย มือที่เหมือนออกมาจากอดีต เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า และรอยเลือดที่ยังคงติดอยู่ นิดาหายใจไม่ออก ความหวาดกลัวทำให้เธอแทบกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปในความมืด มือค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เหมือนจะบอกเธอถึงความลับที่ถูกฝังมากว่าศตวรรษ นิดายืนตัวแข็ง มือเย็นของสิ่งที่ไม่เห็นชัดลูบไล้ข้อมือของเธอ เหมือนมีพลังบางอย่างดึงร่างเธอเข้าหามัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา เสียงลมภายนอกบ้านดังโหยหวน ประตูไม้เก่าสั่นไหว แต่มือประหลาดยังคงแน่นอยู่ ร่างของนิดาเริ่มรู้สึกเหมือนสูญเสียแรงควบคุม เธอพยายามดึงมือออก แต่มือประหลาดไม่ปล่อย ความเย็นค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่กระดูก ทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน เหมือนมีใครสื่อสารผ่านความเย็นนั้น รอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนไป ผนังบ้านเก่าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ราวกับมีใครอีกหลายคนเคยอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้เกิดจากเธอดังก้องตามทางเดิน แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองไม่มีใครอยู่ มือประหลาดค่อยๆดึงเธอไปใกล้หน้าต่าง นิดาหันหน้าไปมอง แสงจันทร์สาดส่องทำให้เห็นรายละเอียดของมือ มันไม่ใช่มือธรรมดา เล็บยาวเปื้อนฝุ่นและดินเก่า ผิวหนังแห้งกร้านจนเห็นเส้นเลือดเป็นเงา รอยแผลเต็มไปหมด บางรอยยังชื้นด้วยเลือดเก่าที่แข็งตัว หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ความหวาดกลัวทำให้เธอไม่สามารถขยับได้ มือค่อยๆกางนิ้วราวกับจะกอดหรือดึงเธอลงสู่ความมืด เสียงลมหายใจของเธอกลายเป็นเพียงกระซิบเบา ทุกการเคลื่อนไหวของมือประหลาดเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้น ภาพในความทรงจำของนิดาเริ่มปรากฏ เธอเห็นภาพอดีตของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวเก่าที่หายสาบสูญ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่นอยู่ที่นี่ เธอวิ่งเล่นใต้ต้นไม้สูง หัวเราะอย่างร่าเริง แต่คืนหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน เด็กคนนั้นหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพหรือร่องรอย มือประหลาดค่อยๆก้าวเข้ามา เหมือนต้องการบอกเล่าเรื่องราวที่ถูกลืม นิดารู้สึกถึงความเศร้าโศกและความเจ็บปวด เหมือนมือที่เธอเห็นคือสิ่งที่เหลืออยู่จากอดีต จากเด็กผู้หญิงที่เคยมีชีวิต เสียงประหลาดดังขึ้น ไม่ใช่เสียงลมหรือไม้กระทบกัน แต่เป็นเสียงคร่ำครวญเบาๆ เสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิง ดังก้องอยู่รอบตัวเธอ ทำให้หัวใจของนิดาหนักอึ้ง นิดาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มือเย็นค่อยๆกดเธอลง ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่ทุกอณูร่างกาย เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดเก่าๆ เหมือนมีอดีตทั้งหมดถูกถ่ายทอดเข้ามาในตัวเธอ ดวงตาของนิดาพบกับสายตาที่เหมือนมนุษย์ แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน สายตานั้นเหมือนบอกให้เธอช่วย แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า เสียงลมพัดแรงขึ้น ผนังสั่นสะเทือน ฝุ่นและใบไม้ภายนอกบ้านปลิวเข้ามา เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังหายใจ และมือประหลาดยังไม่ปล่อยเธอ นิดาเริ่มพูดเบา ไม้ยมก เรียกชื่อเด็กผู้หญิงคนนั้น เหมือนจะสื่อสารกับสิ่งที่จับข้อมือเธอ มือประหลาดนิ่งไปชั่วขณะ แต่แล้วมันค่อยๆปล่อยข้อมือของเธอ ช้าๆ เหมือนให้เธอเข้าใจบางอย่าง นิดาหายใจลึก แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงอยู่ เธอรู้ว่ามือที่เธอเห็นไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นเงาสะท้อนของอดีต ความเศร้าและความทรมานที่ยังคงเกาะกุมบ้านหลังนี้ เธอถอยออกจากห้องใต้หลังคา แต่เมื่อมองย้อนกลับ มือประหลาดกลับหายไป แต่ร่องรอยของมันยังคงอยู่ รอยขีดข่วนบนผนัง ฝุ่นที่ถูกพัดกระจาย และกลิ่นเย็นของอดีต นิดาหยุดยืนกลางบ้าน หัวใจยังเต้นแรง ร่างกายยังเย็นเฉียบ เธอรู้ว่าเหตุการณ์คืนนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป และอดีตของบ้านหลังนี้ยังไม่จบลง ขีดขีดขีด นิดาหันหลังเดินออกจากห้องใต้หลังคา หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกถึงแรงดึงจากมือประหลาดอีกต่อไป ความมืดในห้องค่อยๆเงียบสงบลง เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มสว่างจากแสงจันทร์ หมอกค่อยๆจางหาย บ้านไม้เก่าดูเหมือนจะหายใจช้าๆ ราวกับคืนค่าความสงบให้กับตัวเอง นิดานั่งลงบนพื้นไม้ ความเย็นที่เคยแทรกซึมเข้าร่างค่อยๆหายไป ลมหายใจของเธอกลับมาเป็นปกติ และความกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความสงสาร เธอรู้แล้วว่ามือที่เธอเห็นไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันคือร่องรอยของอดีต เป็นความเศร้าโศกที่ยังคงค้างอยู่ในบ้านหลังนี้ เด็กผู้หญิงคนนั้นต้องการเพียงใครสักคนฟังเรื่องราวของเธอ เพื่อให้วิญญาณได้สงบ นิดายิ้มเบาๆ แม้หัวใจยังสั่นเล็กน้อย แต่เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง เหมือนเธอเพิ่งเข้าใจอดีตและความทุกข์ของมัน และพร้อมที่จะปล่อยให้เรื่องราวนั้นพักสงบในความทรงจำ ก่อนจะออกจากบ้าน นิดาหยุดมองไปที่ห้องใต้หลังคา ไม่มีเงาไม่มีมือประหลาด มีเพียงแสงจันทร์สาดส่องบนฝุ่นเก่า บ้านกลับสู่ความสงบ แต่ความทรงจำของคืนนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอเปิดประตูบ้าน ก้าวออกไปในแสงเดือน และรู้ว่าแม้บางสิ่งในอดีตจะน่ากลัว แต่การเผชิญหน้าและเข้าใจทำให้ความกลัวค่อยๆจางหาย มือแห่งอดีตได้ส่งข้อความสุดท้ายให้เธอ สอนให้เธอเห็นคุณค่าของชีวิตและความสงบของใจ นิดาหันกลับมามองบ้านอีกครั้ง ยิ้มอย่างเข้าใจ และก้าวเดินต่อไป พร้อมความสงบในใจ และความทรงจำของมือแห่งอดีตที่ไม่ทำร้ายอีกต่อไป